เสียงดีอย่างนี้ต้องไปเป็นนักร้องเลยนี่วันนี้นี่ผู้พันจะให้เซ็นนี่จะเซ็นไหมเนี่ย
จริงๆ เอาตรงนะครับผู้พัน จริงๆใจผมมันก็อยู่กับนักร้องแหละผู้พันแต่ว่า
นี่ต้องเซ็นแล้วนี่เอกสารเดี๋ยวบอกเลขาเอกสารมาให้เดี๋ยวจะเซ็นนี่เอาจะเอายังไงนี่
จริงๆใจผมก็อยากเป็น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 นักร้องมาก
ขยับมานี่ก่อน
ผมมี ครับ ผมผมมีความคิดที่อยากจะเป็นนักร้องมากแต่ว่าด้วยด้วยด้วย ญาติพี่น้องทางบ้านเป็นพ่อเป็นแม่เขา
อ่า
ไฟเขาปลูกฝังผมให้ให้ให้เป็นในสิ่งสิ่งนี้แล้วเขาก็มี
ผู้พันเข้าใจ
มีความคิดอยากให้ผมเป็นแบบนี้
เข้าใจ แต่
แต่ว่า
จะจะตัดสินใจยังไงก็วันนี้นะ
เมื่อกี้ผมได้ร้องเพลงให้ผู้ฟังผู้ผู้พันฟังแล้วผม นึกถึง หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
อ่าฮะ
ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเหมือน เหมือนกับ ชีวิตผมมันน่าจะได้ไปทางนักร้องมากกว่าผู้พัน
จะไม่เซ็นหรือหรือจะโทรหาพ่ออะไรก่อนไหม
ผู้พันครับ งั้นผมขอโทรหาพ่อก่อนได้ไหมครับ
ได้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 โอเคนะ งั้น
ถ้าพ่ออนุญาตผมขอสละสิทธิ์ได้ไหมผู้พัน
อันก็ตัดสินใจครับเป็นการตัดสินใจของคุณอยู่แล้ว
ครับ หลวงพ่อ พ่อ คือขอสละสิทธิ์ได้ป่ะพ่อ เกิดเห็นมาลองเพลงเพลงหนึ่งไอ้ผู้พันฟังแล้วก็คิดว่า ชีวิตเกิดมันบ่ได้เหมาะกับเส้นทางนี้ไหมพ่อ เกิดคิดว่า สิ่งที่เดี๋ยวครอบครัวเฮา มีตังขึ้นมาสิ่งที่เดี๋ยวครอบครัวเฮารวยขึ้นในเวลาที่ เร็วมากๆในความคิดของเกิดคือ บ่เป็นนักร้องก็เป็นดารา คือขออย่างในเส้นทางนักร้องได้บ่พ่อ ได้บ่พ่อ ขอบคุณครับพ่อจะไม่ให้ผิดหวังนะพ่อ นายครับ
เป็นไงอ่ะ
ผมขอสละสิทธิ์ครับ
คิดดีด้วยเหรอ
คิดดีแล้วครับนาย
ถ้าเป็นความคิดของ นายก็ ให้เราเดินตามฝันของเราแหละนะ